นมัสเตนะคะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแตงอีกเช่นเคยนะคะ ในโยคะสมดุลชีวิต Balanced Life ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับคลิปโยคะที่ผ่านมาเด็กๆฝึกฝนกันไปถึงไหนแล้วเอ่ย สำหรับโยคะคลิปนี้นะคะ ครูแตงก็มีท่าโยคะมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำการฝึกโยคะ แต่ละครั้งนั้นครูแตงเน้นย้ำเสมอเลยนะคะว่าการฝึกสมาธิ บริหารสมอง และการฝึกลมหายใจนั้นเป็นพื้นฐานของการเรียนโยคะในแต่ละครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะทำการฝึกสมาธิ ก่อนอื่นเรามาจัดท่านั่งในท่าอาสนะกันก่อนนะคะ หลังเท้าสองข้างวางไปที่เสื่อทั้งสองข้างในลักษณะแบบนี้นะคะ ขาด้านซ้ายหรือด้านขวาอยู่ด้านนอกก็ได้นะคะ จัดท่านั่งให้เรียบร้อย ใช้ก้นของเรานั้นนั่งลงไปให้เต็มเสื่อนะคะ จากนั้น จีบหลวมในลักษณะแบบนี้ค่ะ หงายฝ่ามือขึ้น วางมือสองข้างไปที่หัวเข่าของเราทั้งสองข้าง ผ่อนคลายบ่าไหล่ จากนั้นหลับตาลงช้าๆค่ะ หายใจเข้าท้องพอง อกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง หายใจเข้าท้องพอง อกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง หายใจเข้าท้องพอง อกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง ในการฝึกสมาธิเด็กๆสามารถเพิ่มระยะเวลาในการฝึกได้นะคะ ในขณะที่เราฝึกสมาธินั้น ให้เด็กๆนึกคิดตามลมหายใจของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าหากเด็กๆสามารถปฏิบัติได้ จะทำให้เด็กๆนั้นมีสมาธิเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราฝึกสมาธิไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆไปฝึกบริหารสมอง ในท่าจีบแอลนะคะ ซึ่งท่าที่ใช้ในการบริหารสมองนั้น เราสามารถฝึกท่าซ้ำแบบเดิมได้นะคะ เพราะว่าท่าเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆฝึกไปพร้อมๆกับครูแตงได้เลยนะคะ มือด้านขวาจีบ มือด้านซ้ายทำเป็นรูปตัว L กางมือออกพอสมควรนะคะ สลับมือซ้ายขวาจากจีบเป็น L จาก L เป็นจีบพร้อมกันนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับครูแตงได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆทำไปสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบค่ะ เด็กๆสามารถเพิ่มรอบในการทำจีบ L ได้นะคะ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิ บริหารสมองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะฝึกลมหายใจในท่า Cat Cow แล้วก็ต่อด้วยท่า Downward Dog กันต่อนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆทำไปพร้อมกับครูแตงได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มที่ท่า Cat หรือว่าท่าแมวกันเลยค่ะ ฝ่ามือสองข้างวางลงไปให้เต็มเสื่อในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นหัวเข่าก็วางที่เสื่อหลังเท้าสองข้าง วางลงไปกดลงไปที่เสื่อแน่นๆแบบนี้นะคะ ในเมื่อเราจัดท่าได้เรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ท่าแคทหรือว่าท่าแมวกันเลยค่ะ หายใจเข้าแอนหลังโอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก อีกสองรอบนะคะ หายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก คลายท่านะคะ ต่อด้วยท่า Downward Dog ค่ะ ตั้งส้นเท้าขึ้น จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขึ้น ส้นเท้าวางเสื่อ สายตามองลอดวางขา ทิ้งศีรษะลง ค้างไว้ นับหนึ่ง แขนเหยียดตึงนะคะ สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นค่อยๆคลายท่างอเข่าลงช้าๆ ยกศีรษะขึ้น ต่อไปเดี๋ยวครูแตนจะพาเด็กๆไปต่อที่ท่า Tiger Warrior Two นะคะ ก็คือท่าเสือแบบที่สองนั่นเองค่ะ อยู่ในท่า Cat เหมือนเดิมนะคะ โยกซ้ายขวา ทดสอบการทรงตัว หลังเท้าวางเสื่อเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ จากนั้นถอยขาซ้ายไปด้านหลัง ทดสอบการทรงตัวอีกรอบนะคะ ยกศีรษะขึ้น ขาหลังยกลอย เมื่อเราใช้ขาซ้าย ยกลอยแล้วนะคะ มือที่เหยียดไปด้านหน้าจะเป็นด้านที่ตรงข้ามกันนะคะ ก็คือเราจะยกมือขวาขึ้น ไปด้านหน้าแบบนี้ สายตามองตามนิ้วมือของเราค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า จากนั้นต่อที่ท่า Tiger สองกันเลยนะคะ เราจะใช้ศอกด้านขวาไปแตะกับหัวเข่าด้านซ้ายนะคะ โดยการโก่งลำตัวขึ้น จากนั้นค่อยๆงอขาค่ะ แตะกันในลักษณะแบบนี้นะคะ ในขณะที่ศอกและเข่าแตะกัน ขาจะต้องอยู่เหนือเสื่อนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวทำไปพร้อมกับครูแตงได้เลยนะคะ โก่งแตะ ยืดหนึ่ง โก่งแตะ ยืดสอง โก่งแตะ ยืดสาม โก่งแตะ ยืดสี่ เราสามารถเพิ่มรอบได้นะคะ จากนั้นคลายท่า วางมือลง วางเข่าลงช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เราทำด้านซ้ายไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำต่อที่ด้านขวานะคะ ต้องฝึกทำให้ได้ทั้งสองด้านนะคะ เด็กๆ เพราะว่าท่านี้สามารถฝึกการทรงตัว ร่างกายนะคะ ซีกซ้ายและซีกขวาของเราได้นะคะ ถอยขาขวาไปด้านหลัง ยกซ้ายขวาทดสอบการทรงตัว จากนั้นขาหลังค่อยๆยกลอยขึ้นนะคะ ยกมือซ้ายขึ้น ค้างไว้ มองตามนิ้วมือ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อกันเลยนะคะ โกงแตะ ยืดหนึ่ง โกงแตะ ยืดสอง โกงแตะ ยืดสาม โกงแตะ ยืดสี่ สุดท้ายนะคะ โกงแตะ ยืดห้า คลายท่า วางมือ วางขาลงช้าๆ เด็กๆสามารถเพิ่มรอบได้นะคะ อ้าวไปกันต่อเลยนะคะ เด็กๆในท่าเมาส์นั่นเองค่ะ อ้าวนั่งลงไปที่ส้นเท้าแบบนี้นะคะ จากนั้น ทิ้งศีรษะลง ค่อยๆวาดมือไปทางด้านหลังในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้หลังมือของเรา วางลงไปที่เสื่อทิ้งศีรษะลงแบบนี้ หรือใครสามารถใช้หน้าผากชิดติดหัวเข่าในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ คลายท่านะคะ ค่อยๆยกศีรษะขึ้น ถ้าหากเด็กๆยกศีรษะขึ้นรวดเร็วจะทำให้เรารู้สึกมึนศีรษะได้นะคะ มือมาด้านหน้าในลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ ทิ้งศีรษะลง ค่อยๆวาดมือไปทางด้านหลัง หลังมือ วางลงไปแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ ยกศีรษะขึ้นช้าๆอ่าเก็บมือเข้ามา จากนั้น ยกศีรษะขึ้น ยกลำตัวขึ้น มาที่ท่าแคทหรือว่าท่าแมวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆไปลงทะเลกันบ้างนะคะ ในท่าดอลฟินนั่นเอง ศอกวางลงไปในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆตั้งส้นเท้าคืน ท่านี้จะคล้ายๆกับท่า Downward Dog นะคะ แต่ว่าจะต่างกันที่การวางมือวางแขนนั่นเองค่ะ จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขึ้น ส้นเท้าวางลงไปที่เสื่อแบบนี้ เดินมือกับหลังนะคะ จากนั้นทิ้งศีรษะลงใช้กลางศีรษะจิ้มลงไปที่เสื่อแบบนี้เลย ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ คลายท่านะคะ งอเข่าลง ยกศีรษะขึ้น วางส้นเท้าลง วางหลังเท้าลงแบบนี้เลย ยกศีรษะขึ้น กลับมาที่ท่าแคทหรือว่าท่าแมวเหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เด็กๆ สามารถฝึกทันครูแตงไหมคะ เด็กๆย้อนดูคลิปอีกได้นะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆ ไปฝึกโยคะในท่ายืน เพื่อฝึกการทรงตัวกันบ้างนะคะ ในท่า Mountain นั่นเอง ยืนที่กลางเสื่อในลักษณะแบบนี้นะคะ ท่า Mountain นั้นเราสามารถยืนขาห่างกันเล็กน้อยในลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือเท้าชิดติดกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากยืนเท้าชิดติดกันแบบนี้จะยากขึ้นนะคะ เพราะว่าท่านี้ฝึกทรงตัวได้ยากกว่าท่าที่เรายืนห่างขานะคะ ถ้าขาห่างกันในลักษณะแบบนี้นะคะ จะทำให้ทรงตัวง่ายขึ้น แต่วันนี้ครูแตงจะให้เด็กๆยืนเท้าชิดติดกันในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ มือสองข้างนั้นวางอยู่ข้างลำตัวแบบนี้ หงายฝ่ามือไปทางด้านหน้านะคะ หงายฝ่ามือไปทางด้านหน้าแบบนี้เลย จากนั้นมองตรง คอตรง หลังตรงค่ะ จากนั้นค่อยๆ หายใจเข้า หายใจออก ยกส้นเท้าขึ้นพร้อมกันแบบนี้เลย ค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ คลายท่า หายใจเข้า หายใจออก วางเท้าลง ช้าๆ ฝึกอีกครั้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยกตัวขึ้น ส้นเท้ายกลอย ยกขึ้นสูงๆได้เรื่อยๆนะคะ ค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หายใจเข้า หายใจออก วางส้นเท้าลง เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับท่า Mountain ท่านี้เหมือนจะง่ายนะคะเด็กๆ แต่สามารถนำไปฝึกทักษะการทรงตัวได้ดีเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวครูแตงจะไปให้เด็กๆ ฝึกความแข็งแรงของต้นขากันบ้างในท่า Chair Pose นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูแตงจะทำให้เด็กๆดูด้านข้างนะคะ เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยื่นเท้าชิดติดกัน จากนั้นยกมือขึ้น ต้นแขนชิดกับใบหูนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆย่อตัวลง ช้าๆ ช้าๆแบบนี้นะคะ หากก้นของเรานั้นงอนขึ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆม้วนก้นลงนะคะ ม้วนก้นลง จากนั้นค่อยๆย่อลงไปเรื่อยๆ ถ้าย่อได้นะคะ อ่ะลองก้มมองซิ มองเห็นปลายเท้าตัวเองหรือเปล่า ถ้ามองเห็นปลายนิ้วเท้าตัวเอง แสดงว่าท่านี้ทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ สายตามองตรง ค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ จากนั้นคลายท่า หายใจเข้า หายใจออก ยกตัวขึ้น ฝึกซ้ำอีกครั้งนะคะ พร้อมแล้ว หายใจเข้า หายใจออก ย่อตัวลง ย่อตัวลง ช้าๆ อ่าม้วนก้นลงค่ะ ม้วนก้นลง มองดูซิ เห็นปลายเท้าตัวเองหรือเปล่า ถ้าเห็นแล้ว มองตรง ค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ คลายท่า หายใจเข้า หายใจออก ยกตัวขึ้น คลายท่า เก็บมือลง เป็นยังไงบ้างคะ ท่านี้ค่อนข้างจะยากนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องฝึกซ้ำๆบ่อยๆนะคะ การที่เราฝึกทำซ้ำๆนั้นจะทำให้เราทำโยคะได้เก่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราใช้กล้ามเนื้อมาพอสมควรแล้วนะคะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บ ครูแตงจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อในท่าศพทุกครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย อ่ะนอนหงายเลยนะคะ นอนหงายในลักษณะแบบนี้เลย เปิดปลายเท้านะคะ มืออยู่ข้างลำตัว หงายฝ่ามือขึ้น หลับตา หายใจต่อเนื่องนะคะ ไม่กลั้นลมหายใจนะคะ ก่อนการคลายท่าศพตะแคงตัวไปทางด้านใดด้านหนึ่ง จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขึ้น กลับมานั่งในท่าที่ผ่อนคลายนะคะ ท่าใดก็ได้ หรือนั่งในท่าอาสนะโยคะเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโยคะที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆในคลิปนี้ เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย แต่ถ้าเด็กๆฝึกปฏิบัติไม่ทัน สามารถย้อนดูคลิปของครูแตงได้อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับโยคะคลิปนี้ ครูแตงก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นามัสเตค่ะเด็กๆ <laughs>